การทดสอบหาขีดความเหนียวของดิน Plastic Limit การทดสอบหาขีดความเหนียวของดิน หมายถึง ปริมาณความชื้นที่น้อยที่สุดในดิน ที่ทำให้ดินมีสภาพเหนียวหนืดมากขึ้น จะมีปริมาณความชื้นในดินน้อยกว่าขีดจำกัดเหลว หรือถ้าพิจารณาจากกราฟแสดงสถานภาพของดินก็คือ ขีดที่ดินเปลี่ยนจากสภาพพลาสติกเป็นกึ่งของแข็ง หาได้โดยนำดินชื้นมาคลึงให้ได้เส้นผ่านศูนย์กลางขนาด หนึ่งส่วนสิบแปด นิ้ว หรือ สามจุดสอง มิลลิเมตร และเกิดรอยแตกบริเวณที่ดินถูกคลึง จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง บอกขอบข่ายในการทดสอบหาขีดความเหนียวของดิน Plastic Limit ได้ สอง เพื่อศึกษาและเข้าใจพฤติกรรมของดินในสภาวะที่ดินมีความชื้นต่างๆ สาม วิเคราะห์และจำแนกประเภทของดินได้ และ สี่ คำนวณดัชนีพลาสติกได้ มาตรฐานที่ใช้ในการทดสอบ เอ เอส ที เอ็ม ดี สี่สามหนึ่งแปด ขีดเก้าสาม Test Method for Liquid Limit Plastic Limit and Plasticity Index of Soil วัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือในการทดสอบ หนึ่ง น้ำกลั่นและกระบอกฉีดน้ำกลั่น สอง ดินที่ร่อนผ่านตะแกรงเบอร์ สี่สิบ แล้ว สาม มีดปาดดินและถ้วยกระเบื้องเคลือบ สี่ แผ่นกระจกหรือวัสดุพื้นผิวที่มีลักษณะเรียบลื่น ห้า กระป๋องเก็บตัวอย่างดิน หก เครื่องชั่งละเอียด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง กรัม เจ็ด ตู้อบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยสิบ องศา บวกลบ ห้า องศา และ แปด ถุงมือกันความร้อน ขั้นตอนในการทดสอบ นำดินที่เตรียมไว้สำหรับการหาค่า Liquid Limit ผสมกับน้ำให้เข้ากัน พยายามให้หมาดที่สุด แล้วปั้นเป็นก้อนกลม โดยนำมาประมาณ ยี่สิบ กรัม จากนั้นนำดินไปคลึงบนแผ่นกระจกในอัตรา แปดสิบถึงเก้าสิบ ครั้งต่อนาที จนกระทั่งดินเริ่มเป็นเส้นกลมยาว
และให้มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ หนึ่งส่วนสิบแปด นิ้ว
แล้วทำให้เกิดรอยแตกเล็กๆทั่วไป จากนั้นนำดินตัวอย่างที่ได้ใส่ลงในกระป๋องเก็บตัวอย่าง แล้วนำไปชั่งน้ำหนักพร้อมทั้งจดบันทึกค่า น้ำหนักดินชื้น บวกกระป๋อง จากนั้นนำดินตัวอย่างที่ได้เข้าเตาอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยสิบ องศา บวกลบ ห้า องศา เพื่อหาค่าปริมาณความชื้นของดิน ค่าความชื้นดังกล่าวเรียกว่า plastic limit ในการทดสอบควรทำการทดสอบซ้ำอย่างน้อย สามถึงห้า ตัวอย่าง แล้วนำค่ามาเฉลี่ยกัน ค่าที่ได้จะต้องต่างกันไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ ข้อควรระวังในการทดสอบ หนึ่ง ตัวอย่างดินพวกดินทราย ดินตะกอน หรือพวก พี ไอ ต่ำๆจะทำลำบาก ก่อนคลึงให้แต่งดินเป็นเส้นยาว น้ำหนักที่ใช้กดคลึงต้องเบา มิฉะนั้นแท่งตัวอย่างจะแตกทันที สอง ห้ามคลึงดินบนแผ่นใดๆที่มีการดูดซึมของน้ำได้ ถึงแม้จะเรียบ เพราะจะทำให้ดินติดกับวัสดุที่เป็นแผ่นรอง ควรจะใช้กระจกที่เรียบสะอาด สาม น้ำหนักที่ใช้หา plastic limit ไม่ควรมีค่าน้อยกว่า สิบ กรัม เนื่องจากอาจเกิดความผิดพลาดจากการชั่งได้ และ สี่ การแตกของแท่งดินที่ทดสอบหาค่า plastic limit ควรจะเกิดจากการแตกเนื่องจากการสูญเสียน้ำด้วยการคลึง มิใช่การนำดินไปอบหรือแตกจากแรงกระทำที่มากเกินไป สรุปผลการทดสอบ
การทดสอบหาขีดความเหนียวของดิน จะเป็นคุณสมบัติของดินแต่ละประเภท
ปริมาณน้ำที่ทำให้ดินเปลี่ยนสถานะจากกึ่งของแข็งเป็นของเหนียว หรือจากของเหนียวเป็นกึ่งของแข็ง เรียกว่าขีดความเหนียวของดิน ซึ่งมีค่าไม่เท่ากันในดินแต่ละประเภท การทดสอบนี้ใช้กับดินเหนียว หรือดินที่มีส่วนประกอบของดินเหนียว หากเป็นดินทราย ดินตะกอน จะหาค่าขีดความเหนียวไม่ได้